เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการให้ทาน ที่เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะเคยประสบพบเจอเหตุการณ์ ที่คนมาขอทานหน้าบ้าน แล้วเกิดคำถามในใจว่า จะให้ทานอย่างไร ให้ได้ผลในชาตินี้กันหนอ จากคำสอนของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านเมตตาอธิบายไว้อย่างน่าสนใจนะโยม ท่านเล่าว่าครั้งบวชใหม่ๆ หลวงพ่อปานเคยสอนท่านว่าถ้าจะให้ทานคนขอทาน อย่าให้เขาพูดมาก หมายความว่า พอเขามาถึงไม่ต้องให้เขาเอ่ยปาก ไม่ต้องให้เขาพูดพร่ำรำพันเลยโยม ให้เราตั้งใจหยิบยื่นให้ทันที ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วให้โดยใจที่สงเคราะห์จริง ๆ ใจที่เมตตาไม่ได้ติดขัดว่าให้แล้วเราจะเดือดร้อนไหม สิ่งสำคัญคือ อย่าไปคิดถึงผลตอบแทนในขณะที่กำลังให้ทาน ตรงนี้แหละที่หลวงพ่อท่านย้ำไว้เลยนะโยม ถ้าคิดว่าให้เพื่อให้ได้อะไรกลับคืนมา ผลนั้นจะถูกตัดรอนทันที เพราะกลายเป็นทานที่เจือด้วยความโลภ เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎกส่วนหนึ่งว่า ตุลิตะ ตุลิตะ สีคะ สีคัง แปลว่า ธรรมะของเราไม่ใช่เป็นเครื่องเนิ่นช้า ต้องเร็วๆไวๆ การทำความดีก็เช่นกันโยม ให้รีบทำ ให้ทำด้วยใจที่ฉับพลัน ไม่ลังเล ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนการถวายสังฆทานที่เราคุ้นเคยกัน พอเราบอกว่าขอถวายเป็นสังฆทาน ของนั้นก็เป็นสังฆทานโดยสมบูรณ์ทันที ไม่ต้องรออะไรเลย หลวงพ่อท่านยืนยันว่าท่านได้ทดสอบมาแล้ว เป็นความจริงว่าการให้ทานแบบนี้จะส่งผลให้ในชาตินี้เลย คือเมื่อเรามีเรื่องขัดข้อง คิดว่าสิ่งนั้นคงไม่ได้ สิ่งนี้คงไม่ได้ มันกลับจะโผล่มาให้เราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ชีวิตจะมีความคล่องตัวขึ้น สิ่งต่างๆจะเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น ราวกับมีลาภลอยมาให้โดยไม่คาดฝัน ฉะนั้นโยมเอ๋ย เคล็ดลับของการให้ทานให้ได้ผลในปัจจุบันชาตินี้ก็คือ ให้เร็ว ให้ไว ให้ด้วยใจเมตตาบริสุทธิ์ ไม่ต้องคิดหวังผลตอบแทนในขณะที่ให้ทาน เพียงเท่านี้บุญก็ส่งผลให้เราได้ทันตาเห็นแล้วนะโยม สำหรับญาติโยมท่านใดที่สนใจเรื่องธรรมะ หรืออยากเรียนรู้พระไตรปิฎก ให้อาตมาภาพ Luang Phi Bunrod ได้อธิบายเพิ่มเติม สามารถติดตามกันได้ในโอกาสหน้านะ ขอความสุข ความเจริญ ความคล่องตัวในชีวิต ขอคำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏแก่ทุกท่าน ความปรารถนาสมหวัง จงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกท่านที่ได้ฟังธรรมในวันนี้เทอญ เจริญพร